และในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านท้องถิ่นจังหวัดได้กล่าวรายงานและวัตถุประสงค์ของการจัดฝึกอบรม ขอเรียนเชิญค่ะ
กราบเรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นประธานในพิธี สืบเนื่องจากคำสั่งคสช.ฉบับที่ หนึ่งร้อยสี่ทับสองห้าห้าเจ็ด ลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จังหวัดขอนแก่นจึงได้จัดให้มีโครงการอบรมสัมมนาแนวทางการกำกับดูแลการใช้จ่ายงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตามประกาศคณะคสช.ฉบับดังกล่าว สำหรับผู้เข้ารับการฝึกอบรมประกอบด้วย ท่านนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านปลัด ท่านหัวหน้าส่วนการคลัง ผอ.กอง ผอ.สำนักคลัง ท่านหัวหน้าส่วนโยธา ผอ.กอง ผอ.สำนักกองช่างนะครับ แล้วก็มีผู้สังเกตการณ์นะครับ ก็คือท่านนายอำเภอทั้ง ยี่สิบหก อำเภอ หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องท้องถิ่นอำเภอนะครับ รวมทั้งสิ้น เก้าร้อยห้าสิบ ท่าน บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอกราบเรียนเชิญ ท่านประธานได้กรุณาเปิดโครงการและก็บรรยายพิเศษในครั้งนี้ด้วยครับ ขอบพระคุณครับ
ท่านนายอำเภอท่านปลัดจังหวัดขอนแก่นที่เคารพ ท่านนายอำเภอที่เคารพทุกท่านครับ ท่านท้องถิ่นจังหวัด ท่านวิทยากรจากปปชนะฮะคุณวิโรจน์ คล้องวง ท่านนายกท่านรองนายกท่านปลัด ท่านผู้อำนวยการ ทุกกองทุกส่วนนะครับ ผู้เข้าประชุมที่เคารพทุกท่านครับ คืองานอย่างเงี้ยเป็นงานที่มีประโยชน์กับพวกเราทุกคนนะครับ ที่ผมบอกมีประโยชน์ก็คือว่า วันนี้ท่านจะได้ฟังเรื่องที่จะต้องปฏิบัติอย่างถูกต้อง ว่าในการดำเนินการใช้เงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น งบประมาณที่มีอยู่ เราจะใช้ได้ด้วยวิธีอย่างไร แล้วทำยังไงจึงจะทำแล้วปลอดภัย คำว่าปลอดภัยในที่นี้ก็คือใช้จ่ายเงินแล้วถูกต้องตามกฎหมาย การดำเนินการเบิกจ่ายเป็นไปตามระเบียบ การดำเนินการจัดหาถูกต้องตามระเบียบและหนังสือสั่งการ ซึ่งถ้าหากว่าเราสามารถดำเนินการในกระบวนการจัดหากระบวนการเบิกจ่ายได้อย่างถูกต้องแล้ว เราจะสามารถสร้างผลงานของท้องถิ่นเรา ให้เป็นที่ยอมรับของประชาชนอย่างเต็มประสิทธิภาพ ผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือ พวกเราทุกคน ทั้งท่านนายก ท่านรองนายก ท่านปลัด ท่านผู้อำนวยการ แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องตามระเบียบต่างๆ สามารถอยู่ได้อย่างปลอดภัย ไม่ต้องกลัวว่าวันใดวันหนึ่งจะมีใครคนใดคนหนึ่งมาร้องเรียน หรือคนหลายคนมาร้องเรียน ว่าเราทำผิดกฎหมายปฏิบัติผิดระเบียบไม่ทำตามหนังสือสั่งการ หรือทุจริตด้วยวิธีการต่างๆ ตัวอย่างของคนที่กระทำการทุจริตดำเนินการโดยไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ก็ถูกลงโทษไปแล้ว ทั้งฝ่ายการเมือง แล้วก็ฝ่ายราชการประจำ ท่านจะเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นและเปิดเผยต่อสาธารณชน ทั้งฝ่ายการเมืองและฝ่ายข้าราชการประจำที่ถูกลงโทษ อันเนื่องมาจากการปฏิบัติไม่เป็นไปตามกฎหมาย หรือการดำเนินการที่เกี่ยวกับการทุจริตคิดมิชอบต่อทางราชการนั้น มีบทลงโทษที่รุนแรง และเวลาประกาศออกมาแล้ว ทุกคนก็เห็นว่าเป็นเรื่องที่สมควร ประเด็นตรงนี้ครับเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์กับพวกเรา เรื่องที่สองครับ เดี๋ยวจะตื่นเต้นตกใจกลัวกันไปหมดไม่กล้าทำอะไรเลย ประเด็นที่สองก็คือท่านจะต้องฟังให้เข้าใจในเรื่องกฎหมาย แล้วก็ปฏิบัติให้ถูกต้องตามระเบียบ ระเบียบของท้องถิ่นที่ใช้ปฏิบัติถือกันอยู่ทุกวันนี้ไม่มีอะไรมากครับ งบประมาณก็มีระเบียบวิธีการงบประมาณตั้งงบประมาณรายรับรายจ่าย เอาไว้ตามหมวดตามประเภทที่วางไว้ เมื่อมีงบประมาณประกาศใช้เรียบร้อย ก็ดำเนินการตามระเบียบพัสดุ หรือถ้าเกิดไม่มีการจัดซื้อจัดจ้างแต่เป็นการฝึกอบรมก็เป็นไปตามหนังสือสั่งการของกระทรวงการคลัง ที่วางแนวทางเอาไว้ว่าในการดำเนินการฝึกอบรมนั้น จะเบิกจ่ายค่าอะไรได้มากน้อยขนาดไหนอย่างไร เมื่อดำเนินการตามระเบียบพัสดุ หรือว่าดำเนินการตามการฝึกอบรม มันก็ไปเข้าสู่ระเบียบว่าด้วยการรับเงินเบิกจ่ายเงินเก็บรักษาเงินตรวจเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งแต่ละคนก็มีหน้าที่วางแนวทางปฏิบัติเอาไว้ชัดเจนแล้ว ถ้าเราสามารถทำกระบวนการทุกอย่างเหล่านี้โปร่งใส ไม่ต้องกังวลใจ คราวนี้เหตุที่มาของการประชุมในครั้งนี้ก็ต้องกราบเรียนว่าทางคสช.นะเขามีประกาศฉบับที่หนึ่งร้อยสี่ซึ่งพวกเราก็รู้กันอยู่แล้ว ลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประกาศฉบับนี้มอบอำนาจให้ผู้ว่าราชการจังหวัดและนายอำเภอ ซึ่งมีอำนาจหน้าที่กำกับดูแลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอยู่แล้วนั้น ย้ำว่าต้องติดตามตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบแบบแผนทางราชการนโยบายประกาศและคำสั่งของคสช.อย่างเคร่งครัด ก็แปลว่าฐานะของประกาศฉบับนี้มีผลเป็นกฎหมาย ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนายอำเภอหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องปฏิบัติ ด้วยการเป็นส่วนหนึ่งของการบังคับใช้ประกาศฉบับนี้ ซึ่งนั่นหมายความว่าย้ำเพิ่มเติมไปจากพระราชบัญญัติ ผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอมีอำนาจหน้าที่กำกับดูแลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการบริหารราชการส่วนรวมอยู่แล้ว ตามกฎหมายองค์การบริหารส่วนจังหวัดปี เก้าสิบแปด กฎหมายเทศบาล เก้าสิบหก กฎหมายอบตปี สามสิบเจ็ด ชัดเจน แต่ตรงนี้ย้ำให้ชัดว่า ณวันนี้ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ออกประกาศ ท่านต้องไปทำหน้าที่ ฉะนั้นตรงนี้ต้องกราบเรียนท่านที่เคารพว่า ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นของเราก็ออกคำสั่งแต่งตั้ง บุคคลที่ต้องไปทำหน้าที่ช่วยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดในการดำเนินการตรงนี้ให้เกิดผล ก็จะมีท่านปลัดจังหวัดขอนแก่นของเรา ท่านเสน่ห์นนทโชติ ท่านนายอำเภอทุกอำเภอ ที่ต้องช่วยกันไปตรวจสอบกำกับดูแลการดำเนินการ ตรงนี้ท่านจะสงสัยเอ๊ะทำไมส่วนราชการทำไมคลังจังหวัดทำไมส่วนราชการอื่นๆที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดออกคำสั่งแต่งตั้งเอาไว้ ไปขอตรวจสอบการใช้จ่ายเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่เคยเห็นมีบุคคลเหล่านี้อยู่ในพระราชบัญญัติจัดตั้งอบตอบจเทศบาล ทำไมไปตรวจได้อย่างไรเอาอำนาจที่ไหนมา ก็ต้องกราบเรียนว่าถ่ายโอนอำนาจไปจากประกาศหนึ่งร้อยสี่ฉบับนี้ แล้วจังหวัดขอนแก่นมีคำสั่งที่ สองแปดหนึ่งสองทับห้าสิบเจ็ด แต่งตั้งคนไปทำหน้าที่ ก็ขอความกรุณาท่านนะครับ ให้ความร่วมมือในการดำเนินการ เรื่องที่สองที่จะต้องกราบเรียนต่อท่านที่เคารพก็คือว่า ทางคสช.สั่งชัดครับ บอกในการดำเนินการตรวจสอบที่ท่านผู้ว่าท่านนายอำเภอต้องมีหน้าที่ไปทำเนี่ย ให้ตั้งกรรมการตามจำนวนที่เห็นสมควรมีหน้าที่ไปตรวจสอบ มุ่งเน้นโครงการที่แก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน เรื่องที่สามก็คือ ขอความร่วมมือทุกทุกแห่ง ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างด้วยความโปร่งใสตรวจสอบได้เปิดโอกาสให้มีการแข่งขันกันอย่างเป็นธรรม ซึ่งเราก็ปฏิบัติกันอยู่แล้ว ทั้ง